สวัสดีครับชาโด้
สวัสดีครับ
พูดถึงเกมมาชกวันนี้ของเราหน่อยครับผม
ก็ สนุกครับผมแล้วก็สสนุกมันมากๆครับ วันนี้ก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็ พี่เขาก็หนักแรงครับ แล้วก็แก้เกมมาดีครับ
เราวางแผนมาชกไงครับวันนี้ครับตั้งแต่เดิมทีเลย
แล้วก็ ต้นๆก็บล็อกหมัดครับผมแล้วก็การเตะขาครับ เพราะว่าพี่เขาหนักแรงครับ แล้วก็ต้องบล็อกต้นๆให้ได้ครับ
เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เลยไหม
เป็นเป็นไปตามแผนครับผม
และยกหนึ่งครับน้องกราฟคะแนนขึ้นมาโชว์ยกหนึ่งให้เราแพ้นี่ตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
ก็ยังไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าต่อยห้ายกครับ แล้วค่อยๆ
อืมค่อยๆค่อยๆอัดไปค่อย
เปลี่ยน เอาครับค่อยๆแก้เกมเอาครับ
ๆยกที่สองเกิดอะไรขึ้นครับเป็นจุดเปลี่ยนของเกมในจังหวะนั้น
ก็เรา เราก็ ทำเขาพี่เขาเมาได้ครับ
อืม
แล้วก็
เป็นจุดเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราชนะเลยไหมจังหวะนั้น
ต่อย ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองวันนี้ไหมครับ
ครับผม
ดีใจไหมความรู้สึกเราตอนนี้
ดีใจมากๆครับผม
พูดพูดถึงความรู้สึกเราตอนนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ ตื้นตันใจครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
แล้วเกมบนเวทีมันมีความยากความง่ายยกไหนบ้างครับน้อง
ก็ ยกหนึ่งยกสองยกสามเราต้องก็อย่าแพ้ครับ ถ้าเราแพ้ยกสี่ยกห้ามันก็คะแนนตามไม่ทันครับ
แล้วพี่โค้ชนายเข้ามาเป็นไงบ้างวันนี้คู่ชกเรา
เขาก็มาดีครับ เขาก็
เขาออกทุกอาวุธเลยนะศอกกลับจระเข้ฟาดหาง
ครับเขาก็มาครบเขาก็ต้องระวังก็โดนจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งที
โดนโดนโดนไปหนึ่งทีช่วงปลายยกยกยกสี่ไหมช่วงยกสี่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แต่เราก็คุมเกมคุมสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือได้
ครับผม
เป้าหมายต่อไปเป้าหมายต่อไปของชาโด
ก็
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ครับ ก็อยู่ที่เซียนหนึ่งครับผม ก็มีหน้าที่ชกครับ
เงินหนึ่งล้านบาทเห็นข่าวว่าพี่ได้ข่าวมาว่าจะเอาไปสร้างบ้านให้แม่ตรงนี้
ใช่ครับ
พูดพูดพูดหน่อยครับน้อง
ก็ได้มาหนึ่งล้านบาทนี่จะเอาไปสร้างบ้านครับผมก็อยู่กับแม่ครับ สร้างบ้าน
ก็ทำตามความตั้งใจที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ครับผม
คิดไหมว่าเราจะมาไกลถึงแชมป์น้อง
ไม่เคยคิดครับ ก็ไม่อยากคาดหวังเพราะว่ามันก็ยิ่งใหญ่ครับ แล้วเงินหนึ่งล้านบาทมันก็เยอะมากครับ แต่วันนี้ก็ทำได้ก็ดีใจมากๆครับ
ครับผมอ่ะชาโดสุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่รอ ติดตามเราวันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำได้แล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ครับน้องยินดีด้วยครับแต่คุยกับแม่นิดนึงครับแม่วันนี้ลูกชาย
ค่ะ
ผลงานสุดยอดเลยครับแม่รู้สึกยังไงบ้างครับแม่
ดีใจจนอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับผม
ก่อนที่ว่าเขาจะขึ้นชก เขาโทรทักแชทคุยกัน บอกว่าแม่ถ้าได้ล้านหนึ่งถ้าได้นะแม่หนูจะสร้างบ้านให้แม่เลย
แล้วแล้ว
แล้วความฝันเขาก็เป็นจริงค่ะ
แล้วความฝัน
เขาทำได้
ก็เป็นจริง
ค่ะ
แม่รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ดีใจค่ะเขาทำสำเร็จแล้ว
ดีใจ ครับผม
สิ่งที่เขาวางไว้เขาได้จริงๆ
คุณแม่คาดหวังยังไงกับลูกคนนี้อนาคตต่อไปครับผม
ก็ถ้าเขามาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะก็อยากช่วยให้เขาได้ ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผมสุดท้ายแล้วแม่อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ของชาโด้และแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์ชาโด้วันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกสถานที่ไม่ว่า เอฟ ซี ก็ช่าง ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ครับแม่ยินดีด้วยครับสำหรับแชมป์วันนี้ครับของชาโด้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ